เคยสงสัยกันไหมว่า เอส ดี จี มันคืออะไร ที่แน่ๆมันไม่ใช่พลังวิเศษที่ไหน หน้าตามันเหมือนกล่อง มีสี มีสัญลักษณ์ความหมายต่างกันไป เรามาดูกันไหมว่า เอส ดี จี คืออะไร พัฒนาอนาคตไทยอย่างยั่งยืน นี่คือน้องจัน ลองหลับตานึกดูสิ ชีวิตเขาต้องมีอะไรบ้าง ถึงจะเป็นชีวิตที่อิ่มใจ อย่างแรกสุดต้องมีปัจจัยให้ครบ มีใช้ดี มีกินดี มีสุขภาพที่ดีไม่เจ็บไข้ มีการศึกษาดี เปิดกว้างอนาคตไกล มีความเคารพ และเข้าใจเพศที่แตกต่างกัน ห้าข้อนี้คือ เอส ดี จี กลุ่มแรก ช่วยไขปัจจัยชีวิตคน เพื่อที่จะช่วยไขปัจจัยให้จันนั้น ลองเปิดกล่อง เอส ดี จี ข้างในมีเครื่องมือ เปรียบเป็นเข็มทิศและแว่นขยาย เป็นเป้าหมายให้คนหลากหลายได้มาร่วมแรง เพื่อผลักดันความเปลี่ยนแปลงให้ เอส ดี จี แต่ละข้อเป็นจริง เป็นดั่งพลังวิเศษที่จะช่วยทั้งตัวจันชุมชน บ้านเมือง และโลกของเราในการสร้างความเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อจันมี เอส ดี จี พื้นฐานครบ ก็พร้อมร่วมพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน มีน้ำที่สะอาด มีพลังงานสะอาด มีงานดี เศรษฐกิจดี มีโครงสร้างทันสมัย ทั้งถนนหนทาง อุตสาหกรรม นวัตกรรม เข้าถึงได้อย่างเป็นธรรม ชุมชนที่ดีก็จะมีพลังร่วมมือกัน สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ฟ้าฝนคงที่ จากการผลิตที่ดี บริโภคที่ดี จัดการดี ต้นน้ำลำธารทะเลก็จะดี แผ่นดินผืนป่า สัตว์น้อยใหญ่ก็อยู่ดี ร่วมกันหมดเป็น เอส ดี จี พัฒนาชุมชนและปกป้องธรรมชาติ แล้วเพื่อให้มีจบทุกข้อครบ บ้านเมืองของจันต้องสงบสันติภาพ สถาบันต้องยุติธรรม รับผิดชอบและรับฟัง เพื่อให้จัน ครอบครัว ชุมชน บ้านเมือง และคนทั่วโลกร่วมมือกัน สร้างชีวิตที่อิ่มใจให้ทุกคน สำหรับจัน สำหรับชุมชนของจัน อาจจะเป็นกล่องและเครื่องมือแบบหนึ่ง แต่สำหรับเกิดชอแล้วล่ะ ปัจจัยพื้นฐานก็อาจจะต่างออกไป หรือรุ้ง หรือลุงซัน หรือป้าฝนก็ตาม ต้องมีเครื่องมือสารพัดนึก ตอบสนองผู้คนสารพัดแบบ ไม่ให้มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง รวมพลังพัฒนาอย่างยั่งยืน จึงเป็น เอส ดี จี ที่ดีจริง